ใช่ครับ ถ้าคุณเป็นมืออาชีพ เราจะไม่ขอให้ใครซื้อครับ ขอร้องให้ซื้อหน่อยนะครับ เราจะไม่ทำแบบนั้นครับ มืออาชีพไม่เคยขอให้ซื้อครับ แต่จะแนะนำทางเลือกที่ดีที่สุด ทางเลือกที่ดีที่สุดครับ ขายแบบมืออาชีพช่วยให้เขาตัดสินใจได้ง่ายขึ้นครับ ขายแบบไม่ขาย แต่เสนอทางเลือกที่ดีกว่าให้เขาครับ โดยไม่ต้องรู้สึกว่าโดนขาย อย่าให้คนไม่ชอบ คนไม่ชอบครับ ไม่ชอบรู้สึกว่าโดนขายครับ แต่คนชอบที่จะมีทางเลือกของเขา ให้เขาได้ตัดสินใจเองครับ รู้เขา รู้ใจเขา นำเสนอให้ถูก ตรงกับวัตถุประสงค์ประเด็นของเขาครับ ความสำเร็จก็จะเป็นของเราทุกคนครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ